โอ้มาดู หูฟังโอเลี้ยง ราคาถูกดีไซน์ก็พอประมาณ เสียบกับคอมได้แล้วก็เสียบกับมือถือได้ มันเขาบอกว่าต่อดีกับพวกที่มันเป็น Android กับ iPhone มีหัวแปลงต่อคอมได้ด้วย ไหนลองมาแกะดูซิข้างในมันเป็นยังไง เอรุ่นนี้ รุ่นนี้แกะ แกะกล่องด้านบนปึ๊บ โอ้ ดีไซน์ก็ แกะมาแล้วกล่อง โอ้ ดีไซน์สวย ดีไซน์สวย แกะ ราคาไม่แพง สอง สองร้อยเจ็ดสิบบาท อืม ราคาตลาด นะ แต่ว่า ดีไซน์เกินราคาแล้ว อืม ก็เพราะว่าดีไซน์เกินราคา มีแกะอะไรได้บ้าง อ่า กล่อง กล่องสวย อ่า โห ข้างในล็อก อืม เอ๊ะ แกะหูฟังมือเดียวนี่ลำบากแฮะ อืม อืม โอเค แกะออกมานี่สายข้างในก็หัวแปลง หัวแปลงเพื่อที่จะไปเสียบกับคอมก็จะมีไมโครโฟนกับคอมแล้วก็หัวแปลง อ่า ถ้าตัวกล่องนี้มันจะแกะข้างๆได้อีกรอบหนึ่ง อ่า เดี๋ยวนะ เปิดมาแล้ว เจ้าโอเลี้ยง อ่า หัว หัวแจ็คมันจะเป็นแบบสามบ้อง หัวทองสามบ้อง มีซ้ายขวาแล้วก็มีไมโครโฟน รูปลักษณ์ภายนอกก็ ก็สวยดี สีสวยดี อืม มีข้อต่อ ดูท่าทางเป็นพลาสติกสวย งอ น่าจะงอได้ อ่า งอเก็บได้ งอเก็บได้สองฝั่ง โอ้ พับแล้วเหลือเล็ก โอเลี้ยง ส่วนหัวแปลงนี่ก็ ก็ต่อ เอามาต่อ ต่อเพิ่มได้ แจ็คต่อเพิ่ม อืม นี่นะ ต่อเพิ่ม เสียบหูฟัง เสียบเมื่อจะใช้กับคอมก็ ต่อเพิ่ม ต่อเราก็เอาตรงเนี้ยไปเสียบกับคอมนะไมโครโฟนกับหูฟัง แล้วก็ ไมค์ ไมค์อยู่นี่ตรงข้างๆเป็นหูไมค์ มีมีช่องไมค์แล้วก็มีปุ่มกดรับสายได้ ถ้าเป็น iPod เนี่ยกด double สองทีเนี่ยกึกกึกเนี่ยมันจะเป็นเปลี่ยนเพลงได้ ดีไซน์ก็โอเคนะ แล้วก็รู้สึกว่าจะปรับขนาดได้ปรับขนาดความยาวได้เดี๋ยวลอง ปรับขนาดความยาวเป็นเลื่อน เลื่อนเลื่อนความยาวได้อีก สองข้าง พับเก็บได้ก็ดีเหมาะกับการพกพา ราคาสมค่าตัวไม่แพงมาก เสียงก็เท่าที่ไปลองฟังที่ร้านก็ ก็จัดว่าเป็นหูฟังที่น่าฟังตัวหนึ่งราคาสองร้อยสามร้อย มีเสียงเบสตึบๆนิดหน่อยเสียงกลางก็มีเสียงกลางเสียงแหลม วัสดุคงทนใส่ออกไปก็ ไม่อายฟังรถเมล์ก็ก็ดี สวยดีไซน์สวยเหมือนกันนะโอเลี้ยงข้างบน โอเลี้ยง พลาสติก ชอบตรงที่ว่ามันมีหัวแปลงหัวแปลงเสียบกับมือถือก็ได้ เสียบกับมือถือเสียบกับ คอมพิวเตอร์เนี่ยชอบตรงเนี้ยลอง เอาไว้เล่น Skype ได้ จะได้เห็นภาพ นะเสียบกับมือถือ เอ่อ เสียบกับมือถือ ปึ้ง ใช้